มาคุณผู้ชมค่ะกลับมากับแซ่บทูเดย์ในช่วงสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่มาฝากกันจะได้อารมณ์ดีปิดท้ายรายการนะคะเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนแท้เวลาเพื่อนเกิดอะไรเราต้องช่วยเพื่อนแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเพื่อนแท้กันจริงๆก่อนช่วยขำก่อน
ค่ะ ถูกต้อง
เราเห็นหลายคลิปมากเลยอันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นยังไงไปดูซิว่าเพื่อนก่อนจะช่วยขอขำก่อนยังไงค่ะ
นี่มึงดูสเต็ปกูดิ เอ้า บอกพวกเด็กๆดูนี่ มา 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 มาดูสเต็ปกูนะพี่ ออกมาซีว่าผมวินเทจกูจีนี่ จักกะจี้กันไปทีนึง พวกกูปาร์ตี้กันมาตี
เสียงหัวเราะอร่อยมาก
เออ
ลูกน้องกาฟิลค่ะเป็นเจ้าของคลิปนะคะได้โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่าถ้าเพื่อนคุณรถล้มคุณจะช่วยเพื่อนหรือไม่คะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาค่ะเมื่อเพื่อนของน้องกาฟิลนี่แหละคนที่ล้มอยู่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วล้มเพราะว่าถนนเนี่ยค่อนข้างขรุขระมีน้ำขังนะคะน้องก็เห็นว่าเพื่อนล้มลงไปนอนรีบวิ่งมาดูนะแต่ไม่ได้วิ่งมาช่วยขอถ่ายคลิปแล้วขำก่อนและเสียงขำอร่อยมากโชคดีที่เพื่อนของน้องไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะคะหลังจากคลิปถูกแชร์ออกไปมีคนก็มาคอมเมนต์เพียบเลยบอกว่าครั้งแรกตกใจครั้งต่อไปขำคู่ <laughs> เขาบอกนี่แหละคือเพื่อนแท้ยืนขำก่อนค่อยช่วย บางเม้นบอกว่าช่วยนะช่วยแต่ขอขำก่อนเห็นบ่อยอ่ะเรายังเป็นเลยบางทีเพื่อนนั่งเก้าอี้แล้วเก้าอี้ขาหักอ่ะ
ใช่ ขอขำก่อนแล้วก็ขอถ่ายคลิปด้วยแล้วเดี๋ยวค่อยช่วย <chuckles>
ขำก่อน ใช่แล้วค่อยช่วย <laughs> โอ้ย
เออเอ็นดูแล้วคงคนดูเยอะเพราะว่าเสียงหัวเราะมันด้วยแหละนะ
ใช่หัวเราะอร่อยมาก
อืม
ไม่เป็นอะไรเยอะได้แหละเลยกล้าขำกลัว
นะ เอาส่วนเรื่องนี้นะคะเรื่องของแม่กับลูกคือแม่เนี่ยบอกลูกสาวตลอดเลยว่าแม่อยากให้ลูกเป็นหมอนะอยากให้ลูกเป็นหมอแต่แม่บอกแค่นี้ไงแม่ไม่ได้บอกว่าอยากให้ลูกเป็นหมออะไรแต่ลูกก็น่ารักมากนะทำตามความฝันคุณแม่ลูกเป็นหมอจริงๆแต่เป็นหมออะไรเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เอ้า ค่ะ
ลูกเป็นหมอลำสาวแซ่บๆค่ะ
หุยแต่ลุคตอนที่ถ่ายเนี่ยใส่แว่นเนี่ยถือใบประกาศลุคคุณหมอนะ
ใช่ๆอันนี้ดูลูกเป็นคุณหมอจริงๆแต่คุณแม่บอกไม่ครบไงว่าอยากให้ลูกเป็นหมออะไร
ดีไม่เป็นหมอดู ไปเป็นหมอลำ
หมอดูก็ทำเงินนะ
ก็ได้อยู่นะ
ได้เงินเยอะนะ
เป็นหมออะไรก็เป็นเถอะ
ใช่แล้วหมอลำแล้วน้องสวยมากเนอะ
มีเสน่ห์มาก
เนี่ยท่าตรงท่าเต้นหุ่นเหินหน้าตาอุ้ย เดี๋ยวเผลอๆดังขึ้นมาแบบร่ำรวยเนาะ
พี่พูดสนับสนุนพี่เห็นคลิปนี้ของหนูจากการเป็นหมออะไรก็ไม่รู้แต่หนูมาเป็นหมอลำพี่สนับสนุนให้หนูเป็นหมอลำเพราะยุคนี้หมอลำมาแรง
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยจะโกอินเตอร์นะจะบอกให้เขากำลังวางแผนในการประชุมเขาอยากให้เป็นเหมือนงาน
เนาะ
festival ที่เป็นเกี่ยวกับหมอลำโดยเฉพาะแหละพี่มิว
ใช่แล้วก็ชาวต่างชาติเขาชอบนะเขาชอบแล้วเขาเต้นกันมันเลยนะเวลาเปิดหมอลำทีอ่ะ
มาก คือเวทีมันอลังการคือสมัยนี้คือเป็นจอ
อืม
LED หมดแล้วอะแสงสีเสียงก็จะอลังการมากรวมถึงหมอลำเดี๋ยวนี้ก็จะเน้นแบบหน้าตาความสามารถแล้วแดนเซอร์โอ้โห
จริง ใช่ อลังการ
นี่คณะอะไรเลยอยากรู้เลยอะ
โอ้โห เนี่ยขนาดแค่คลิปนี้นะยอดวิวก็ 3.4 ล้านวิวแล้วนะโอ้โห ขอสนับสนุนเหมือนกัน
สนับสนุนอนาคตไกลเมื่อก่อน
น้อย อยากให้น้องประสบความสำเร็จ
ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมองว่าอาชีพแบบเราหรืออาชีพหมอลำอาชีพนักร้องเนี่ยเป็นอาชีพเต้นกินรำกินแต่ตอนนี้เต้นกินรำกินแต่เงินเป็นกอบเป็นกำเต้นไปเลยลูก
อื ม จริงอันนี้คุณแม่ก็จึ้งเลยลูกสาวสวยนะคะแล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัว
ก็จะสวยจริง ค่ะ
ค่ะ
อ่ะไปถึงลูกชายวันนี้ลูกสาวใช่ไหมถึงลูกชายคุณแม่ก็ฝากความหวังแล้วก็แบบอยากฝึกให้เก่งเหมือนกันเขาก็เลยสอนให้ลูกชายเนี่ยแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตัวเองคุณผู้ชม
อืม
ก็ฝึกนะคะทำได้หมดเลยแต่มันก็มีเอ๊ะก็ทำได้แต่ทำไมรู้สึกลูกแปลกๆมันดูไม่เข้าพวกเป็นอะไรไหนไปดูภาพกันก่อนค่ะ ผู้ใช้ TikTok ท่านนี้นะคะเป็นคุณแม่ของน้องข้าวโพดค่ะโพสต์คลิปสุดน่ารักเลยเมื่อคุณแม่สอนให้น้องได้แต่งตัวมาโรงเรียนเองค่ะตอนเช้าๆรีบๆอะเนาะก็ไม่ได้สังเกตว่ายังไงนะคะแต่พอตอนเย็นมารับน้องที่โรงเรียนตอนแรกเห็นไกลๆเอ๊ะทำไมเหมือนลูกเดินเขย่งเท้ามา แต่พอมาถึงประตูเท่านั้นแหละอ้าวถุงเท้าที่ใส่มามันคือไซส์ผู้ใหญ่ น้องใส่เองด้วยก็เลยด้านดำด้านขาวมาเลยสลับกันเห็นไหมคะคุณผู้ชมคลิปนี้นะคะคนดูถึง 1.3 ล้านวิวค่ะคอมเมนต์เพียบเหมือนกันบอกว่าถุงเท้าคู่นี้ใช้คุ้มฉีกกฎการใส่ถุงเท้าเลยบางคนบอกว่าถุงเท้าเท่จังครับมีแบบ two-tone ใส่แบบคนเท่
ก็ดูเป็นแฟชั่นเนาะ
เป็นแฟชั่น
<chuckles> แล้วน้องหน้าตาน่ารักด้วยแหละ
จำมามาลูกเอ้ยน่ารักน่าชัง
หน้าฟัดมากเลย
โอ้แต่เด็กเดี๋ยวนี้เก่งนะฝึกให้แบบแต่งตัวไปโรงเรียนเองหรืออะไรเงี้ยทำได้แล้วนะ
อืม เนาะได้ช่วยเหลือตัวเอ่งได้
ใช ค่ะ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะยายหลานค่ะก็หลายบ้านเนาะเวลาลูกหลานอยากจะมีสัตว์เลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวพ่อแม่ก็จะแบบว่าอย่าเลยภาระมันเยอะนะรับผิดชอบไหวไหม
จริง
ใช่ไหมเพราะว่ามีสัตว์เลี้ยงนี่มันต้องรับผิดชอบสูง
ใช่ค่ะ
ต้องดูแลเขาบ้านนี้หลานอยากเลี้ยงแมวคุณยายก็บอกไม่เอาอย่าเลี้ยงเลยสุดท้ายพอคุณยายเห็นแมวคุณยายอารมณ์เปลี่ยนเลยนะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เมื่อบอกยายว่าซื้อแมวมาเลี้ยง
เอาเป็นหยังนี่
ของเล่นแมว
บอกว่าไม่ได้เอามาเลี้ยงบอกว่าไม่ได้เอามาเลี้ยงเลี้ยงยากเมียนขี่เมียนเงาฮักตานินน้อยอยู่ไสล่ะ เป็นตาฮักตัวเป็นตาฮักตัว ตาฮักตัว
เอาทำไมเป็นอย่างนี้
อารมณ์เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะ <chuckles> เปลี่ยนได้แบบทันทีด้วยอะ ตอนแรกบ่นใหญ่เลยเนาะคุณยายบอกไม่เอาไม่ให้เลี้ยงมันเหม็นมันนู่นมันนี่
โอ้ยจริงจังมากตอนด่าตอนแรกดีนะ
ด่าจริงจังใช่
จริงจังมาก
ทีเนี้ยพอเจอน้องแมวนี
โอ้ยเป็น่ตาฮักอ่ะ
แมวมันน่ารักด้วยไงเอ็นดูตัวนิ่มแบบนี้ไง นี่ไง นี่ไงตอนแรกไม่เลี้ยงตอนหลังไม่ห่างไง
เห็นหลายบ้านแล้วนะที่พ่อแม่หรือว่าปู่ย่าแบบไม่เอาไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงปกติแล้วตอนท้ายก็คือหลานไม่เลี้ยง
ใช่
คนแก่เลี้ยงให้
ตอนนี้หลานรักคือเจ้าเหมียวตัวนี้
โอ้ยแต่มันน่ารักด้วยแหละเจ้าตัวนี้ดูสีขนมันสวยมากเลยนะ
นี่ คนรับมรดกตัวจริงคือใครไม่ต้องทาย คือเจ้าตัวนี้
<laughs>
โอ้ดูดิติดคุณยายตลอดเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารัก โอ้แต่มันน่าหลงจริงๆดูตามันสิคุณผู้ชม
ใช่หน้าตานางแบ๊วด้วยอ่ะ
ตามันแบบ นึกถึงการ์ตูนเรื่องที่แมวใส่หมวกคาวบอยแล้วแบบขี้อ้อนเลยน่ะ
โอ้คุณยายมีความสุขเห็นไหมเลี้ยงน้องแมวเป็นทาสแมว
ทาสแมวนะแมวมันจะมีสื่อบางอย่างที่แบบเวลามองตาแล้วแบบ
ใช่
อยากได้อะไรต้องได้อ่ะ
แมวก็จะมี character แบบตลกตลกด้วย
โอ้ยเห็นแล้วก็แบบต้องห้ามใจตัวเองเหมือนที่บ้านเพราะลูกก็อยากเลี้ยงเหมือนกัน
อยากเลี้ยงใช่ป่ะ
ตอนนี้ให้เลี้ยงนกกระเต่ากับปลาเพราะมันพูดไม่ได้ เอาแค่นี้ก่อน
แค่ให้อาหารแค่อะไร
เราสามารถไปต่างจังหวัดได้ด้วย นะคะมาที่เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงอยู่นะคะเป็นเป็ดค่ะแล้วก็กลัวหมูแต่ไม่รู้ว่าหมูใครหลุดมาไม่รู้จะสงสารใครดีน้องเป็ดก็กลัวจนยืนหลบมุม น้องหมูก็นอนอย่างสบายใจทั้งที่ไม่ใช่เล้าของตัวเองเป็นยังไงไปดูค่ะ
แก หมูใครหลุดมา นี่ นอนเล่นน้ำอยู่ <laughs> มาจากไหนอะหนู โอ้ยเป็ดกลัวหมดแล้วอะน่ะ <laughs> เป็ดกลัวหมดแล้ว มาจากไหนไอ้หนู <laughs> เออ น่ารักซะด้วย
ผู้ใช้ TikTok ท่านนี้นะโพสต์คลิปสุดฮาเลยค่ะเมื่อได้ยินเสียงเป็ดที่เลี้ยงไว้ในเล้าเนี่ยมันร้องผิดปกติเอ๊ะเป็นอะไรก็เลยเดินมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นพอมาถึงงงเลย ไม่รู้ว่าหมูใครหลุดเข้ามาในเล้าเป็ดนะคะแล้วก็นอนเล่นน้ำสบายใจตัดภาพไปเป็ดกลัวหมดแล้วโอ้ยไปยืนหลบมุมยืนมองหมูแช่น้ำนะคะคนเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะคะเขาบอกนุชที่บ้านอ่ะมีหมูยัง เลี้ยงเราไว้อีกสักตัวไหม โหน้องเป็ดงงมากนั่นใครอะแม่แล้วเป็ดมองกันพร้อมเพรียงมากเลยไปยืนหลบมุมแล้วมองหมูพร้อมเพรียงมากเลย มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่าแวะมาเที่ยวเฉยๆเดี๋ยวก็กลับแล้ว
แต่ด้วยความที่น้องหมูน่ารักด้วยเนาะ และเดี๋ยวนี้หลายคนเลี้ยงน้องหมูเป็นเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงอะเป็นเหมือนหมาแมวอะเอามาเลี้ยงในบ้านในอะไร
คือมัน จะมีพันธุ์หมูแคระไง
ใช่ตัวเล็กๆ
คือไม่โตแต่ส่วนใหญ่มักจะไม่แคระ
<laughs> แล้วพอโตแล้วอยู่ในบ้าน
ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยตอนซื้อมาตัวเล็กไม่โต แป๊บเดียวเท่านั้นแหละหมูตัวใหญ่
แล้วสงสัยเลยว่าน้องหมูจะอยู่ต่อหรือว่ากลับบ้านบ้านอยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะ
น่าจะมีเจ้าของอยู่แถวนั้นเดี๋ยวก็ต้องหาทางกลับบ้านแหละคุณผู้ชมมีคลิปทิ้งท้ายกันเป็นรอยยิ้มให้คุณอารมณ์ดีกันก่อนลาจากกันไปนะจ๊ะวันนี้
ค่ะขอบคุณเสื้อผ้าด้วยนะคะจากมิจีค่ะ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะวันนี้เราส่งคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ